สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์นะคะพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนจ้ะ มื้อนี้ <laughs> พาย่ามาซื้ออันนั้นเบิ่งไหม มาซื้อต้นไม้ค่ะ แล้วจะไปปลูกให้เพิ่นเป็นของขวัญวันคริสต์มาส คงไม่สายเกินไปเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าไอ้เราไม่ถือว่าให้ตรงวันคริสต์มาส แต่ว่าให้มาวันไหนก็ได้ที่เราว่างตรงกันนะจ๊ะ ให้เรามาเลือกเอง
What about one of them there?
You like this, Mom?
We've got to just put one in.
I don't want anything too tall,
No.
because you know when it's windy at our place.
เอ อย่าว่าบ่ อั่น มักให้มันต้นที่มันสูงอะนะจ้ะ
Lead up, come right up.
นี่ไม่คือมักต้นนี้ มันสิแบบว่ามียี่สิบสี่พาวแบบน้อยลง แบบใหญ่ขึ้นก็ยี่สิบหกพาวจั่งซี้นะจ้ะ ต้นไม้อยู่นี่ค่อนข้างจะแพงเลยจ้ะ อันนี้เขาเรียกว่า Green all year round ก็คือ อ่า ตลอดปีเนี่ยค่ะ ใบบ่ร่วง อยู่นี่เขาเจ้าสิรักสวนมากมากเนาะจ้ะเนาะ ทุกอย่างส่วนมากมันจะแพงใช่ว่าเห็นบ่ขนาดลดราคาแล้วเนาะ สามสิบสี่ปอนด์เกือบสามสิบห้าเนาะค่ะ นั่น กระถางจั่งซี้นะค่ะ กระถางต้นไม้ ต้นไม้ต่างต่าง อันนี้เป็นข้างนอก หญ้ากับไม้ เบิ่งอยู่ฝั่งทางพู้น
Um, I don't know whether they'll be open or not at Linton along now or not.
I don't know, Mom.
Whether they do or not.
เพิ่นว่าร้านนี้บ่ค่อยมีว่าซั้น เดี๋ยวสิไปร้านอื่น
I can't see anyone.
มาดูอีกร้านหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดันมาเลยลูก มาดูอีกร้านหนึ่ง ร้านนี้ก็เคยมาแล้วจ้ะ
What's that happening?
ดันเลยให้น้องเมลี่ไปเอารถเข็น <laughs> นี่ละซาซื้อมา อั่น ปลูกให้ย่าสี่ต้นนี่แหละ ทางพู้นมันโอเคอยู่ค่ะ ทางนู้นโอเค แต่ทางนี้ นี่แหละที่เพิ่นเอาต้นกุหลาบออกไหมจ้ะ กุหลาบมันเก่าแล้วว่าไม่ มันไม่มีดอก มันบ่มีดอกนะจ้ะ <laughs> ไม่ใช่ไหม <laughs> เรา เราสัตว์เสียมมาทางนี้ <laughs> แล้วแกล้งใส่ นี่นะ สเปรดนี่ไหม ใส่เอิ้นว่าเสียม นี่ละแถบนี่แหละ ย่าให้ย่ามาบอกว่าแล้วสิเอาลงต้นใดเนี่ย แล้วว่าปลูกห่างๆ ได้มาสี่ต้นจ้ะ ย่าเราบอกว่าให้เอาแค่สี่ต้นมาซั่นนี่แหละ แล้วเพิ่นเลือกเอง แล้วก็ใส่ คล้ายๆบานทรายต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ ต้นละแพงอยู่เด้จ้ะ ส่วนใหญ่ ต้นละจักบาทต้นนี้มันเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้าซ้ำยี่สิบสองเนาะต้นนี้ ต้นนี้จักบาท ต้นนี้สิบห้าหมื่นบาทค่ะซ้ำว่าสิบหกเนาะ ต้นน้อยๆนี่เบิ่งดูล่ะ ต้นเล็กๆนี้จะว่าเก้าปอนด์เนาะแปดจุดเก้าเก้านั่นนี่จ้ะนับว่าเก้าต้นนี้มันเท่าไหร่จ้ะต้นนี้ นี่ก็งามอยู่เนาะจ้ะต้น นี้ยี่สิบเอ็ด
Probably in that corner, doesn't it?
ซ้ำยี่สิบสองเหรอ
That
There.
ยี่สิบเอ็ดซ้ำยี่สิบสอง
to do with me.
Where, Mom? คุณ คุณนาย
Which one you put in corner?
คุณนายสั่ง
In that.
<laughs> Corner one. Okay, one in corner. Which one, Mom? You can push on which one you want.
Yeah, but see thing. Well, you see, that one gets big, I would say. In that corner there.
Corner there. Okay.
About opposite, you know, see it's come down here.
Yeah.
About there.
Okay. This one, Mom.
The tallest one at corner you need.
Yeah, I think which one tall, Michael? That one.
What, that, that one, that one.
Yeah, the lowest tall.
Yeah, this one, Mom.
Go about,
About here.
yeah, that's it, round about there.
Okay. And another one. Where?
Well, about, about here, isn't it?
You, you want like that, Michael?
That there. And then about,
Yeah.
คุณนายสั่ง
That, that dark coloured one next.
and about there.
There.
Yeah.
Yeah. And then other one about here,
Okay.
I would think.
All about there.
And then just, just look, Mom. Here.
Well, just a bit that way up.
Don't get in it tree.
Oh, move, move a bit.
Not too much.
อะไรน่ะ
Yeah, round about there like that. Wouldn't you?
Yeah.
โอเค มื้อนี้สิเป็นสิเฮ็ดสวนให้ย่าจ้ะไมเคิลโลอันนั้นขา
I put this.
อิหยังก็บ้านเฮาเอิ้นตีนเนาะขอโทษภาษาอีสานเอิ้นตีนแต่ว่าอันเท้าแม่จ้ะเท้าเท้าแล้วมันอันนั้นมันบวมมื้อวานนี้เพิ่นอันอิหยังเฮ็ดแกะ มันมันมันเกิดอันอันนั้นนะค่ะอิหยังผู้ชนมัน <laughs> ขาเพิ่นไหมค่ะขาบวมก็เลยซ่ายนี่ล่ะสิเฮ็ดเอง Yeah, you come here. You uh, you you poorly foot. You can walk, darling. <laughs> แล้วแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> สี่ต้นนึงก็เศร้าแงบแงบไปเลยค่ะสี่ต้นก็ได้ <laughs> ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนหญ้าช่วงหน้าหนาวก็สิบ่ค่อยมีหยังดอกจ้าช่วงก่อนหน้าก่อนหน้าร้อนเนาะจ้ะอ่าอีหยังก็ฮะกุหลาบโรสดิมันก็สิสวยอยู่ค่ะ ออกดอกอยู่ตามไม้คือว่ายามบางสีมันก็บ่เห็นอีหยังว่าซั่น <laughs> นี่ล่ะเป็นกุหลาบเนาะค่ะยาวลงไปนี่ทางนั้นก็เหมือนกันกับของบ้านทรายก็คืออ่าใบแบบใบไม่ร่วงไหมจ๊ะเขาเจ้าให้เขาเจ้ามาปลูกให้ green all year round ไหมนี่แบบนี้ จะใบไม่ร่วง อันนี้บ่ได้ตายเด้อจ้ะใบร่วงก็ซื้อเดี๋ยวเวลาหน้าร้อนมันก็ใบขึ้นมานี่เห็นบ่มันแตกต่างกัน อันนี้แบบใบร่วง อันนี้แบบแบบไม่ร่วงเนาะจ้ะนี่ ส่วนใหญ่ไม่สิมักแบบใบไม่ร่วงจะได้ดูตลอดปีนะจ๊ะเห็นไหมนี่ค่ะ เห็นบ่ดอก เป็นดอก อันนี้ก็สวยเนาะสีแดงๆนี่ นี่แหละก็คือ green all year round พวกนี้ <laughs> นี่มาพวกไส้ปลูกสี่ต้นหนึ่งเนี่ยจ้ะหญ้าเราเอาซ้ำนี่แล้วว่า อันนี้ก็ไม่ได้ตายที่จ้ะเดี๋ยวก็เกิดขึ้นมาเป็นใบขึ้นกัน อันนี้เลือกเอาแบบที่ เขียวตลอดปีไหมจ้ะนี่ปลูกแค่สี่ต้น เดี๋ยวมันก็ใหญ่เป็นผุ่มเป็นผุ่มนะจ้ะเป็นผุ่มบ่สูง เอาแบบบ่สูงหญ้าแล้วว่าหมองหันแล้วก็จังสิปลูกดอกไม้แล้วนี่แหละจ้ะ <laughs> คุณพากันยืนเบิ่งอยู่ถึงในบ้านพุ่นหญ้าแล้วหนาวแล้วนี่แหละค่ะหลังบ้านธรรมชาติติดกับอันติดกับฟาร์มโอเคแล้วจ้ะเด้อมื้อนี้ <laughs> น้องเมลี่กันนอนหลับอยู่ในบ้านบ่ได้มากวนอันช่วงอัน <laughs> ปลูกผักปลูกอันเราหลับมาตั้งแต่อันไปซื้อไปซื้อหยังก็ไปซื้อต้นไม้นะจ้ะขอบคุณสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อที่มาทักทาย <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย